แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง น้ำข้าวเบื่อยานางขุ่นๆเลยครับ พริกตำใส่หอมแดงครับพี่น้อง หน่อไม้ครับ หน่อไม้น้ำสวนครับพี่น้องเอามาหน่อหนึ่ง เอามาหลายหน่อก็กินบ่เบิดครับเอาไว้แต่เฮ็ดหน่อไม้อัดถุงครับพี่น้อง พ่อใหญ่ดาใส่เห็ดนำเด้อครับเด้อนี่เห็ดพ่อใหญ่ดาไปหามาไว้รุ่นเลยล่ะครับ ใส่ตู้เย็นช่องฟรีซไว้ ปรุงน้ำปลาร้าเลยครับพี่น้อง อ่าพอก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ ถ้าบ่นัวแล้วก็เติมใหม่ครับ ใส่น้ำปลาไปพร้อมเลยครับ อันนี้ผงนัวเลยครับเด้อ ครับแล้วก็นี่ ลูกโดดดอกกระเจียวครับแล้วก็ยอดฟักทองน้อยหนึ่ง ดอกกระเจียว พี่น้องเพิ่นให้มาครับไม่ได้ไปหา พี่น้องเพิ่นเอามาฝาก ครับ พี่น้องปิดฝาติดแก๊สครับ ครับคอยมาเบิ่ง ตอนสุกครับพี่น้องได้ใส่ ผักชะอม แล้วก็ ใบแมงลักครับนี่ เก็บมาแต่สวน ใส่ยางหลายแล้วครับ เนี่ยงามๆครับไว้เบิ่งตอนสุกครับพี่น้องตอน แกงหน่อไม้เฮาสุกครับ แกงหน่อไม้เฮาสุกแล้วครับพี่น้อง ใส่ผักหอมเลยครับ อันนี้ใบแมงลักครับพี่น้อง ชะอม ใส่ไปพร้อมกันเลยครับ เมนูนี่ก็ แซ่บทุกเวลาเลยครับพี่น้องสำหรับผู้มัก พ่อใหญ่ดานี่มักแห้งครับแกงหน่อไม้ โดยเฉพาะหน่อไม้สดๆครับพี่น้อง ครับพี่น้องมากินนำกันครับ เมนูมื้อนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะครับเด้อ น้ำข้าวเบื่อยานางข้นๆเลยครับ ชะอมก็ใส่หลายๆครับพี่น้องใส่ให้เป็นผัก ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละครับอันนี้ตอนแลง อันนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดครับพี่น้อง ขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ